เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง TCC X2 นะครับผม นี่ผมก็ ไม่ได้มาเล่นเกมGTA แสดงให้ดูนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอบถามเพื่อนๆที่มีความรู้เกี่ยวกับ เกม san แสดงนะครับผม ว่าทำไมมันลงมอดไม่ได้นะครับผม ผมลงไป แบบทำตามเขาทุกวิธีอ่ะมันก็ลงไม่ได้นะครับผม ดู เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับผม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยมันไม่มีมอดอะไรให้ผมเลยนะครับผม เนี่ยผมจะทำให้ดูว่าผมทำยังไงนะครับผม นี่ปุ๊บผมก็ลงตัวเกมตามเขาหมดแล้วผมก็มา ลงมอดในตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมเลื่อนตัวเกมนี้ทิ้งก่อน ปึ๊บ ผมเคยทำตั้งนานแล้วนะ แบบทำแบบนี้แหละมันก็ได้นะครับผม แล้วผมเพิ่งโหลดมาเล่นใหม่นะครับ เนี่ยปึ๊บ ก็กดอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ พอผมกดอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็เข้าเกมปกตินี่แหละครับ ก็เข้าเกมไปครับ ปั๊บ ได้เริ่มใหม่เลยนะ เนี่ยมันขึ้นมอดอยู่นะ แต่มันไม่มีมอดแบบ นะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับทุกคน มันเป็นเพราะอะไรครับผม ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม ผมทำหมดทุกวิธีแล้ว <laughs> ผมไม่ได้จะ ผมขอแค่มอดปืนมอดอะไรนะ ผมจะเอาแบบ มอดปืนมอดรถเงี้ย ผมจะไปป่วนเมืองเลย ป่วนเมืองแล้วทำคลิปลงนะครับ นั่นแหละครับ โทรศัพท์ผมก็ใช้นี่นะ Oppo เนี่ย แล้วก็ Android ตัวใหม่ด้วยนะครับผม Android 11 นะครับผม ใครมีความรู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย